คลิปนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆนำคลิปเสียงที่เราบันทึกจาก Reels มาใช้ใน IG Story ของเรานะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของการ GUNTAPAT อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆนำเสียงที่เราบันทึกใน Reels มาใส่ใน IG Story ของเรานะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องของเรา ก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และถ้าไม่อยากพลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆจากทางช่องของเรา อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เรามาดูวิธีการนำเสียงที่เราบันทึกไว้ใน Reels มาใส่ใน IG Story ของเราไปพร้อมๆกันเลยครับ จะมีวิธีทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ สำหรับวิธีการนำเสียงเพลงจาก Reels ที่เราเคยบันทึกไว้จะนำมาใส่ใน IG Story ของเรานะครับก็ให้เพื่อนๆไปที่โปรไฟล์ของเราเสร็จแล้วมาที่ขีด 3 ขีดที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็รายการที่บันทึกไว้ก็จะเป็น มันก็จะมีที่เราบันทึกโพสต์ทั้งหมดหรือว่าบันทึกเสียงที่เราบันทึกไว้นะครับ ก็ให้เข้าไปที่เสียงแล้วเราก็ไปเลือก เพลงที่เราต้องการจะนำมาใส่ใน IG Story ของเรานะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปที่เสียงเพลงนั้นได้เลยนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วก็ให้กดไปที่ใช้เสียงนะครับ แล้วเราก็สามารถมาเลือกเอฟเฟกต์เลือกฟิลเตอร์ได้นะครับ นี่เลย แล้วเราก็กด ถ่ายไปมันก็จะมีเสียงเพลงมาให้ด้วยนะครับ ถ้าเราต้องการจะดูตัวอย่างก็กดไปที่แสดงตัวอย่างนี้นะครับ
Shaking, drinking all this coffee.
ถ้าเราต้องการแชร์ไปที่ story ให้เรากดไป ที่แชร์ยัง แล้วมันก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการจะโพสต์แบบ Reels หรือว่าโพสต์ไปที่ story แล้วก็เลือกที่โพสต์ไปที่ story ได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นวิธีการนำเสียงเพลงที่เราบันทึกไว้มาใส่ใน IG Story ของเราที่เราต้องการจะโพสต์ได้แล้วนะครับทุกคนลองนำวิธีนี้ไปทำกันดูนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำกันดูนะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และถ้าไม่อยากพลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆจากทางช่องของเราอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย